สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆบ่าวสองลูกวันนี้มี วอลเลย์บอลครับวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ไปดูกันเลยทีมใดครับ วันนี้ลีกญี่ปุ่นครับวีลีก สิบเอ็ดนาฬิกาโอกายาม่าซีกัลพบเจทีมาเวลัส สิบเอ็ดนาฬิกาคู่ที่สอง พี เอฟ ยู Blue Cat พบแพรทิสรันมารี สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีมิซามิสึสปริงพบอาเกโอ สามคู่ลีกญี่ปุ่นวันนี้ และลีกเกาหลีใต้ สิบสี่นาฬิกาสาวไทยแข่งครับ สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองโมง วันนี้เทจอน เรสปาร์ค พบบริษัทไฮพาร์ทเอ็กเพรส โมเมติดตามเชียร์ติดตามชมให้กำลังใจโมเมนะครับบ่ายสองโมง แล้วพบกันตามเวลาครับมีลิงก์ดูปักหมุดใต้จุดคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ แล้วพบกันครับ